แจกความสดใส คิมย่าแชร์ภาพสุดน่ารัก โชว์มิตรภาพ 11 ปี รู้จักกันมาเข้าสู่ปีที่ 11 แล้วค่ะ สำหรับสองนางเอกซุปตาสาวอย่างญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ กับคิมเบอร์ลี่ แอน เทียมศิริ โดยทั้งคู่นั้นเจอกันครั้งแรกจากการเล่นละครชุดเรื่องดังของช่อง 3 อย่าง สี่หัวใจแห่งขุนเขา โดยญาญ่าเล่นตอนดวงใจอัคนี และคิมเบอร์ลี่เล่นเรื่องทาราหิมาลัย นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้บอกเลยว่าทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนซี้ที่ไปไหนก็ไปด้วยกันตัวติดกันตลอดตลอด ล่าสุด 1 กรกฎาคม ในอินสตาแกรมของญาญ่า @อุรัสยา เธอได้มาโพสต์ภาพคู่กับคิมเบอร์ลี่ในวันชิลๆ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า love you ในภาพจะเห็นว่าทั้งสองภาพแสดงความสดใสที่ใครเห็นแล้วรับรองว่าต้องยิ้มตามแน่นอน หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิคอนหัวใจกันมากมาย